นะครับวันนี้ก็โต้กันไปนะครับประธานสวมาเป็นประธานที่ประชุม นายแพทย์วายโยแถลงข่าวภายหลังไม่ได้อภิปรายเนื้อหาเกี่ยวกับการเลือกสวซึ่งมีข้อสงสัยเรื่องการหัว เรื่องการหัวสวก็ได้กล่าวหากันไปกล่าวหากันมานะมันก็ยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยของศาลนะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ นะครับยังไม่มีใครทราบนะอืมนะครับสิบสี่นาทีที่ผ่านมานะครับนายกลั่นคุยเขมรทางการเท่านั้นขอเว้นวรรคคำว่าพี่น้อง ครับไม่มีคำว่าพี่น้องเดี๋ยวจะเหมือนกับนะหลานกับลุง อังเคิลนะว่ายังไงอยากได้อะไรบอกหลานนะครับนะนะฮะนะครับไม่มีคำว่าพี่น้องไม่ขอตอบรายละเอียดหารือบิ๊กเล็ก ศรีหศักดิ์บอกเป็นเรื่องของความมั่นคง นะครับโบเวที ยู เอ็น รัฐมนตรีต่างประเทศทำหน้าที่ปกป้องศักดิ์ศรีไทยอย่างเต็มที่ นะครับอืมนะ เออมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอืมน่าสนใจนะครับพี่น้องครับอืมอ่า อืม นะครับ เอ่อมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ นะครับสิบเอ็ดนาทีสื่อตาไว เอมเยี่ยมทักษิณถือกระเป๋าเข้าไปในพื้นที่เรือนจำด้วยจึงเกิดข้อสงสัยว่าแบบนี้ผิดระเบียบเรือนจำหรือไม่ผิดครับการเข้าเรือนจำถือกระเป๋าเข้าไปไม่ได้ครับแสดงว่าคุณเอมนี่เส้นใหญ่ เส้นก๋วยจั๊บนะครับเนี่ยดูจากข่าวเนี่ยสิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมาจากช่องเจ็ดเนี่ย สื่อตาไวถ่ายนะครับ เข้าไปเยี่ยมนักโทษถือกระเป๋าเข้าไปไม่ได้นะแสดงว่าลูกสาวทักษิณนี่เส้นใหญ่ เส้นก๋วยจั๊บเนี่ยผิดระเบียบนะครับ ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะครับนะฮะผิดนะครับนะเจ้าหน้าที่จะโดนวินัยด้วย นะครับแล้วการเอาของต้องห้ามเข้าไปก็มีความผิดมีโทษอาญาโทษปรับจำคุกนะ เพราะนั้นใครเอาของต้องห้ามเข้าไปนะครับ มีโทษจำคุกนะเพราะนั้นก็ต้องดำเนินคดีกับนะผู้กระทำความผิดนะอืม อืมนะครับอนุทินนะครับนายกให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายเรื่องเขากระดงกระโดงอะไรต่างนะครับว่ากันไปนะไม่มีอะไรนะ อืมมีอะไรบ้างนะครับอืม นะครับยี่สิบนาทีที่ผ่านมาดราม่าสนั่นไรเดอร์ขอลูกค้าแจ้งน้ำหนักในแอป แยกราคาคนอ้วนคนผอมฝ่ายหนุนเชียร์ทำเลยอ้างขับยากรถโยกฝ่ายต้านบอกหยุดบูลลี่คนอ้วน นะครับแต่ถ้าอ้วนมากเนี่ยก็ใครเป็นไรเดอร์ก็รับไม่ไหวเหมือนกันนะ นะครับนะเราไม่ได้ว่าคนอ้วนนะแต่ว่ามันมันขับยากนะมอไซค์ผมเคยขี่มอไซค์มาก่อนลำบากอยู่นะครับก็ฝากไว้อืม เออนะครับมีอะไรบ้างนะครับอืม นะครับนะนะครับมีอะไรบ้างครับศรีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศซัดเขมรหน้าหงาย นะครับประจานละเมิดเล่นบทเหยื่อนักวิชาการวิเคราะห์เก๋าเกมทูต บทเรียนสู่เวทีต่อไปส่วนไพศาลลั่นถามผู้โจมตี นะสร้างกำแพงอันไหนเร่งด่วนนะครับว่ากันไปนะครับอืมนะครับนะครับทุกคนก็บอกกัมพูชาไว้ใจไม่ได้เล่นละครตบตาเรียกร้องความเห็นใจอืมนะครับอืม ณัฐพงษ์ชี้วันนี้เป็นหมุดหมายแรกของรัฐบาลสี่เดือนลั่นในฐานะผู้นำฝ่ายค้านจะตรวจสอบเต็มที่ นะครับไม่ได้โหวตอนุทินเพื่ออ่าเพื่อมาใช้อำนาจมิชอบแทรกแซงคดีเขากระโดงหัวสว ขอเคารพข้อตกลง เอ็ม โอ เอ กระบวนการยุติธรรมประชาชนลั่นไทยตั้งมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบโดยมีเสถียรภาพ นะทำประเทศถอยหลังทุกด้านนับตั้งแต่การปฏิวัติเมื่อสิบเก้าปีที่แล้ว นะครับก็อันนี้ก็บทบาทของผู้นำฝ่ายค้านคือคุณเท้งชัดเจน นะครับนะผู้นำฝ่ายค้านคุณเท้งได้กล่าวอย่างชัดเจนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านว่าสิ่งที่พวกเราอยากเห็นจากนายก จะไม่ใช่แค่การที่ท่านต้องเคารพต่อข้อตกลง นะครับแต่อยากเห็นนายกเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมและเคารพต่อประชาชนนะครับนะครับก็คือเรียกร้องให้อย่าแทรกแซงคดีดังสองคดีนะครับก็หลักหลักเกณฑ์หลักการก็ประมาณนี้นะครับ อ่านะฮะอืม เอ่อประหยัดงบประมาณแผ่นดิน หกพัน ล้าน นะครับนะหลังยุบสภาเลือกตั้งสสมีบัตรสี่ใบทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะครับประหยัดงบประมาณนะครับแต่ละครั้งต้องใช้เงินครั้งละ หกพัน บาท หกพัน ล้านในการทำประชามติ นะครับนะเพราะนั้นก็ทำประชามติกันทีเดียวกันเลย นะครับนะในวันเลือกตั้งสสทั่วประเทศหลังยุบสภานะครับประชาชนต้องการบัตรสี่ใบนะครับอืมนะนะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะฮะ ทุกรูนะอืมนะเอ่อมีอะไรบ้างครับ เอ่อนะครับมีอะไรบ้างครับอืมการรถไฟสั่งฟ้องขับไล่สองแปลงลุกเขากระโดง ผู้ว่ารฟมจึงสั่งฟ้องขับไล่ลุกเขากระโดงสองแปลงพร้อมเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ยันที่รถไฟพยายามเรียกคืนมาตลอด นะครับก็ต้องดูเป็นคดีคดีไปนะครับที่การรถไฟไม่ใช่ไปไล่หมดไม่ได้นะ นายกแถลงครับนะครับว่าสามสิบเอ็ดมกราคมหกเก้ายุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเตรียมเลือกตั้ง นะครับอืมอืมนะครับมีอะไรบ้างครับ เออนะฮะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ นายกซัดฝ่ายค้าน นะครับใช้วาทกรรมมากกว่าข้อเท็จจริง นะครับก็คือใช้วาทกรรมไม่ได้ใช้ข้อเท็จจริงนะชี้บางคนอภิปราย นะเอา airtime ซ้ำประเด็นเดิมไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะการพูดจาซ้ำซาก นะต้องการยอดวิวยอดไลค์อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ นะครับนี่นะครับ นะแล้วก็บอกว่า ให้คะแนนศูนย์ หัวหน้าพรรคประชาชาติ ถามคุณถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่มีหน้าที่อะไรมาอภิปรายคนทำงานจ้องโจมตีแต่หัวสวเย้ยแค่วาทกรรม นะครับไม่จำให้เปลืองสมองอ่านะครับนายกก็ซัดทวีสอดส่องนะ นะครับนะครับนี่ก็ว่าไปนะฮะ อืม เออนะครับ นะครับส่วนนายอดิศรนะครับนายอนุทินระบุว่ายิ่งมั่วใหญ่เลยคิดอะไรได้ก็พูดแต่แกก็เป็นคนแบบนี้อาศัยเสียงดังไว้ก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรว่ากันไป นะครับวันนี้ก็โต้กันไปโต้กันมานะครับ จุกรูจุกรูนะอืม นะครับนี่ใครเขาเนี่ยนะเออหลายคนนะครับก็ซัดรัฐบาลกันว่ากันไปนะครับหลักๆก็จะจะประมาณนี้แหละ นะครับเออนะครับนี่ใครครับอดิศร ลั่นคดีหัวสว เป็นความผิดร้ายแรงและน่ากลัว วางแผนมาจากพรรคการเมืองใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรหลักฐานแน่น มั่นใจมีความผิดล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ไว้ใจให้บริหารราชการแผ่นดินแม้นาทีเดียวอันนี้ก็อดิศรครับ นะครับก็ไปกล่าวหาพรรคภูมิใจไทยอะนะครับมีหลักฐานอะไรไปกล่าวหาเขาก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวคดีความก็จะมากันอืมนะครับว่ากันไปนะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันต้องมีหลักฐานนะวาทกรรมอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีหลักฐานทุกเรื่องนะการกล่าวหานะอืม นะครับมีอะไรบ้างครับ ชายต่างชาตินิรนามคลั่งโดดสะพานลอยหัวโหม่งพื้นอาการสาหัสอืมคนป่วยกันเยอะอันนี้นะต้องระวังนะครับอืมนะครับมีอะไรบ้างครับ เออหลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละนะนะเดี๋ยวเราก็พักผ่อนนอนหลับกันก่อนเดี๋ยวเตรียมไวน์เตรียมกับแก้มไว้ละเดี๋ยวก็ดื่มไวน์สักสองสามแก้วแล้วก็พักผ่อนนอนหลับ นะครับก็ค่ำคืนนี้ขอทุกคนฝันดีนะครับใครมีปัญหาอะไรก็โทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าเพจทุกนะกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุข นะครับ See you tomorrow จุกรู จุกรูนักการเมืองทุกคนมีบาดแผลทั้งนั้นนักการเมืองทุกคนก็มีผลประโยชน์เพื่อตัวเองทั้งนั้น เลือกคนเลวที่สุดเข้าสู่สภา นะครับใครก็ได้เลวน้อยที่สุดวันนี้ กู๊ดบายนะครับหลับฝันดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความ